เมื่อถึงคิวถ่ายทำหนึ่งในฉากสำคัญที่สุดของละครเรื่องใต้เงาจันทร์ของค่ายทีวีซีน อย่างฉากแต่งงานระหว่างพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์และนางเอกสาวมาร์กี้ราศีอันสุดแสนโรแมนติก ผู้จัดอปินณัฐนันท์ชวีวงศ์ก็ทุ่มทุนเนรมิตฉากแต่งงานของพระนางคู่ขวัญได้ออกมางดงามมากๆเลยล่ะครับ รวมถึงเตรียมชุดเจ้าสาวที่สวยงามอลังการไว้ให้สาวมาร์กี้ใส่ เจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากเลยนะครับว่าปลื้มกับชุดนี้มากๆ ถึงแม้จะใส่ชุดเจ้าสาวเข้าฉากแต่งงานมาแล้วหลายเรื่อง
สวยค่ะสวยค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าในแต่ละเรื่องที่แต่งงานบ่อยแล้ว
ใช่ไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็ชีวิตจริง
โอ
อยากจะบอกว่าเวลาฉากแต่งงานแล้ว
้
เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วมันมันอินนะเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างทำให้แบบว่าเออเวลาแต่งงานจริง ๆ ก็คงเป็นประมาณนี้
หนูบอกว่าฉากขอแต่งงานของเรื่องนี้เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นสักเท่าไหร่ แต่เป็นยังไงต้องอุบไว้ก่อน
ถูก
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
โรแมนติกไหมครับ
ใช่
โรแมนติกมากค่ะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฉากใหญ่อีกฉากหนึ่งนะคะในละครเรื่องใต้เงาจันทร์
ใช่ครับ ครับผมก็เป็นฉากแต่งงานนะครับของเราสองคนก็มีนักแสดงหลายคนเลยแล้วก็ฉากสวยงามคิดว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเป็น reference ในชีวิตจริงก็ได้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ภัทริศ ณ นคร รายงาน